สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ วันนี้ผมมีวิดีโอสั้นๆนะครับ เป็นของเล่นเอามาฝากแฟนๆนะที่กำลังอยากจะได้ PlayStation ห้า นะฮะ นายเองก็สามารถมีเครื่อง PlayStation ห้า อยู่บนโต๊ะของนายได้นะ เว็บไซต์ push square dot com นะครับ ได้ทำการเผยแพร่นะ ลิงก์ของเจ้าตัว PlayStation ห้า ที่เป็น สาม ดี Model นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปใช้กับ AR นะ ก็คือใครมีมือถือนะครับ ที่รองรับระบบ AR หรือว่า Augmented Reality นะ ก็คือสามารถเอาอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นวัตถุ สาม ดี เนี่ย ซ้อนเข้าไปในภาพถ่ายหรือว่าภาพวิดีโอได้นะ อันนี้เป็นขนาดจริงๆเลยนะครับ ขนาดตามที่ Sony ให้มาเป๊ะๆเลยนะ แล้วเขาก็ขึ้นเป็น สาม ดี ขึ้นมานะ แต่ว่าไม่รู้ว่าพอเอามาทำการแมปกับโลกจริงเนี่ย มันจะถูกต้องแม่นยำขนาดไหนนะ แต่ว่าถ้านี่เป็นขนาดจริงนะครับ ก็จะเห็นว่า PlayStation ห้า เนี่ยตัวใหญ่มากเหมือนกันนะ เพราะว่าจอข้างหลังเนี่ยเป็นจอ BenQ ขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับ ความสูงของ PlayStation ห้า เนี่ยเกือบสูงเทียบเท่ากับตัว BenQ เลยนะ แล้วถ้าเกิดเอามาเทียบกับตัว PlayStation สี่ Pro ด้านหลังเนี่ย ตัว PlayStation สี่ Pro เนี่ยดูเล็กไปถนัดตาเลยนะครับ ใครอยากลองเล่นนะครับว่า PlayStation ห้า ถ้าเอาไปอยู่บนชั้นวางทีวีนะ หรือว่าโต๊ะทำงานของคุณเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถกดลิงก์นะครับ ใต้วิดีโอข้างล่างได้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวโมเดลขึ้นมานะ ให้กดปุ่ม AR นะครับ มันก็จะเปิดตัวกล้องถ่ายรูปขึ้นมานะ ก็สามารถอัดได้ทั้งวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถอัดได้ทั้งรูปนะ อาจจะถ่ายเสร็จแล้วก็ส่งไปให้คุณแฟนดูนะว่าซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ดูว่าปฏิกิริยาของคุณแฟนจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เอาไปโหลดไปเล่นกันสนุกสนุกได้ครับผม ผมมารูวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูมันจบนะ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถไปติดตามเราแบบเจาะลึกนะครับ ในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะ ที่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ผมสามารถไปกดติดตามได้ครับ สวัสดีครับ